ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน ท่านแรก นายอดิศร มิ่งวงศ์ธรรม ศึกษานิเทศก์ชำนาญการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตสอง นายพนมพุทธาผา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพนบก และนางสุรีรัตน์บุตรโคสา ครูชำนาญการโรงเรียนบ้านโพนบก การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ครั้งที่สี่ ข้าพเจ้า นางสาวเจติยา โพธิ์ศรี ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านโพนบก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตสอง บรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ สาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขตำแหน่ง หนึ่งสามเก้าแปด ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้าเกิดวันพฤหัสที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดมหาสารคาม ประวัติการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ระดับปริญญาตรีจากคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย เกียรตินิยมอันดับที่สอง จากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ประวัติการทำงาน วันที่ หนึ่ง สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เข้ารับการบรรจุแต่งตั้งในตำแหน่งครูผู้ช่วย ที่โรงเรียนสายไหม ทัศนารมณ์อนุสรณ์ สำนักงานเขตสายไหม กรุงเทพมหานคร วันที่ สาม กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้ารับการบรรจุแต่งตั้งในตำแหน่งครูผู้ช่วย ที่โรงเรียนบ้านโพนบก อำเภอโพนสวรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขตสอง จนถึงปัจจุบัน การปฏิบัติงานสอน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สอนในรายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ ศิลปะ การงานอาชีพ แนะแนว และต่อต้านการทุจริต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า สอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ และต่อต้านการทุจริต และระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ ในรายวิชาต่อต้านการทุจริต ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ครูประจำชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สอง งานฝ่ายวิชาการของโรงเรียน สาม เจ้าหน้าที่ดูแลระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคลหรือ ดี เอ็ม ซี สี่ ระบบพาน้องกลับมาเรียน ห้า เจ้าหน้าที่ดูแลห้องสมุด หก งานฝ่ายประชาสัมพันธ์และเทคโนโลยีของโรงเรียน เจ็ด วิทยากรโปรแกรม โอเบค Content Center รับผิดชอบเขตอำเภอโพนสวรรค์ แปด เลขานุการกลุ่มเครือข่าย และ เก้า ครูเวรประจำวันพุธ องค์ประกอบที่หนึ่ง การปฏิบัติตน ตัวชี้วัดที่หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามีการแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทางได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น มีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตามกฎระเบียบของสังคม และมีความเป็นข้าราชการที่ดี ตัวชี้วัดที่สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม เพื่อการเป็นครูที่ประกอบไปด้วยคุณงามความดี ตัวชี้วัดที่สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู ติดตามข่าวสารต่างๆในปัจจุบัน ปฏิบัติงานสอนด้วยความรับผิดชอบ เต็มเวลา เต็มใจ และเต็มกำลังความสามารถ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เหมาะสมตามศักยภาพ เข้าร่วมประชุมอบรมความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอยู่เสมอ ปฏิบัติหน้าที่อบรมสั่งสอนศิษย์ด้วยความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ตัวชี้วัดที่สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการทำงานให้มีประสิทธิภาพ นำมาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตแบบพอประมาณ ใช้หลักการเหตุผลในการแก้ปัญหาต่างๆให้กับผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเข้าสอนตรงเวลา เต็มเวลา ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ มีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาการสอนอยู่เสมอ เข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคล และเป็นที่พึ่งให้แก่ผู้เรียนได้ ตัวชี้วัดที่หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรัก ศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มีความรับผิดชอบในวิชาชีพ ปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และมีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม และช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานอยู่เสมอ องค์ประกอบที่สอง การปฏิบัติงาน ตัวชี้วัดที่หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้านำผลการวิเคราะห์หลักสูตร และมาตรฐานการเรียนรู้มาใช้ในการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ปรับตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และหลากหลายวิธี เช่น การสอนโดยใช้เกม ใช้แฟลชการ์ด สอนโดยบัดดี้ เพื่อลดความเบื่อหน่าย และการเรียนการสอนที่บูรณาการกับการใช้ชีวิตประจำวัน สอนโดยใช้สื่อเทคโนโลยีการศึกษา ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างกว้างขวางและรวดเร็วขึ้น มีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย ตัวชี้วัดที่สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ปรับเปลี่ยนบรรยากาศที่ส่งเสริมต่อการเรียนรู้ตามความเหมาะสม ยึดหลักความยุติธรรมในการปกครองชั้นเรียน สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมในชั้นเรียนเสมอ และพัฒนาผู้เรียนโดยนำผลการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคลมาใช้ในการบริหารจัดการชั้นเรียน ตัวชี้วัดที่สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู ทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำมาปรับใช้ในการสอนของตนเอง ตัวชี้วัดที่สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียน โดยยึดหลักการทำงานเป็นทีม จัดลำดับความสำคัญในการทำงาน เพื่อให้งานนั้นสำเร็จตามวัตถุประสงค์ ตัวชี้วัดที่ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ตัวชี้วัดที่หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย แอปพลิเคชัน ที่ช่วยในการจัดการเรียนการสอน รวมไปถึงผลิตสื่อการสอนต่างๆ และเผยแพร่ทางแอปพลิเคชัน โอ บี อี ซี Content Center เพื่อแบ่งปันให้ผู้ที่สนใจได้นำไปใช้ในการศึกษาเรียนรู้ต่อไปได้ และเข้าร่วมอบรมพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ ซี อี เอฟ อาร์ ระดับ เอ หนึ่ง และ เอ สอง ณ โอกาสนี้ ผู้รับการประเมิน ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน และขอน้อมรับคำแนะนำต่างๆ เพื่อนำมาปรับใช้ในการพัฒนาตนเองต่อไป ขอบพระคุณค่ะ